สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านพบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกวันหนึ่งนะคะก็พบกันทุกวันค่ะพูดคุยกับแฟนคลับทุกวันนะคะขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะคะทุกทุกท่านที่ช่วยกันส่งเงินโอนเงินมาช่วยสาวดำสร้างสารผูองค์อาจย่้าดอ,อกไม้และปูศรีวิชัยนะคะแล้วก็ สารปูเกี้ยงนะคะหรือว่าตูปปูเกี้ยงนะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะสาวดำภารวยก็ซาบซึ้งน้ำใจของแฟนคลับของ F อฟซีของสาวดำเ,เป็นเป็นความซา,าบซึ้งน้ำใจด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะเพราะว่าเราอยู่กันมานานและสองปีนี้ที่สาวดำเปิดช่องมานะคะแฟนคลับก็ จะเป็นคนด้วยแล้วแต่อยู่สายบุญกันทั้งนั้นเลยค่ะไม่ว่าจะถูกหวยหรือถูกไอไอไอไห้าน้อยหรือบางท่านไม่ถูกนะคะบ,บางท่านมีอ่ามีม,มีมีปัจจัยเยอะพอที่จะส่งมามาช่วยสาวดำได้ก็ส่งมากัน4ี0ร้อยห้าพันหนึ่งก็มีนะคะขอต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะคะ ทีนี้สาวดําก็มีอะไรก็ต้องเล่าแฟนคลับฟังเป็นประจําที่ท่านเข้าฝันที่ท่านบอกว่าทําได้ให้โชคนะคะแฟนคลับใหม่ๆที่เข้ามาก็ยังไม่ได้เห็นคลิปไม่ไดค้คือเพิ่งมาติดตามสาวดําอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่รู้ความเป็นมาของสารปู่องค์อาจญ่าดอกไม้นะคะก็ขอเล่าให้แฟนคลับเข้าใจสําหรับ f อใหม่ๆของสาวดํานะคะคือเรื่องปู่องค์อาจญ้าดอกไม้นี้ จะมีมาตั้งแต่เรื่องเรามาตั้งแต่สมัยนู่นนะคะตั้งแต่ลูกตั้งแต่น้องโอนะคะแม่ของน้องหนาเตยเนี่ยนะคะเขาได้ไปเกี่ยวข้าวในนาแล้วก็จะมีงูเหลือมตัวประมาณเท่าขาเนี่ยและก็รัดรัดเขาคือรัดขาเขาล้มทั้งยืนน่ะนะคะแล้วก็นี่ก็ตกใจก็ร้องเสร็จแล้วก็มีคนมาช่วยแล้วก็ตีตีงูตัวนั้นน่ะ ถึงกับเสียชีวิตนะคะนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของทำไมถึงได้รู้จากสารปูออป่องอาจปู่องค์อาจญาดอกไม้นะคะเพราะว่าเป็นเป็นบริบาลของท่านก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาอะไรก็ไม่หายจนเอาหมอลำม,มาลำม,มาทําม,มา,มาแก้มาอะไรถึงได้รู้ว่าที่ชาวบ้านที่เขาช่วยกันนะคะ,ะมาทำน้อง น้องงูตัวนั้นแหละค่ะงูเหลือมตัวนั้นแหละค่ะเขาก็ได้เสียชีวิตไปนั่นแหละก็เป็นที่มาถึงถึงได้รู้ว่านั่นคือบริบาลของปู่องค์อาจญาดอกไม้นะคะเขาก็จะเอาชีวิตน้องโอไปแล้วก็มันมีการสาวดําก็ได้มีการทําพิธีอ้อนวอนขอชีวิตไว้ท่านก็เลยบอกให้ยกศารให้แล้วก็ให้ท่านก็บอกชื่อเสียงเรียงนามท่านคือท่านชื่อปู่องค์อาจญาดอกไม้บริบาลของท่านทั้งหมด นั่นนะคะ,ะก็นั่นแหละค่ะมันเป็นที่มาของที่ถึงทําไมถึงได้รู้จากปู่องค์อาจญาติดอกไม้นี่คือความจริงที่สาวดําเอาลงช่องไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ FC ขเก่าก,ก็จะรู้ดีค่ะต่อมาท่านก็ให้หวยมาตลอดสองตัวสามตัวบนล่างปู่องอาจญาติดอกไม้โดยโดยสื่อผ่านตาเกี้ยงตาเกี้ยงนี่คือคือก็อออออยังมีชีวิตอยู่นะคะที่ไปที่มานะคะก็ก็หลายท่านนะคะที่ได้ถูก ถูกหวยกับปู่องอาจญาติดอกไม้โดยที่ไปผ่านน้องน้ําเตยแล้วก็ผ่านปู่เกี้ยงตาเกี้ยงอ่ะนะคะซึ่งต่อมาตาเกี้ยงก็ได้บทอายุไขนะคะเสียชีวิตเมื่อวันที่25พฤศจิกายนนะคะด้วยอายุ69ปีกับ3เดือนซึ่งหวยก็ออกไปแล้วนะคะ9ไอ้693นะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นท่านก็มาให้หวยค่ะมาเขียนให้เลยค่ะคือให้น้องหนำเตยเนี่ยเป็นคนเขียนมาบอกมาบอกน้องหนาเต,ตเยตะเกียงมาบอกนะคะงวดแรกเลยก็เข้านะกะงวดที่สองก็เข้างวดที่สามก็ให้สามตัวตรงลยคะสามตัวตรงเลยนะคะจาได้ทุกคนก็เคยถูกเยอะแยะมากมายนะคะกับสามศูนย์สามนะคะนั่นแหละค่ะคือเป็นที่มาที่ไปทีนี้ท่านก็ได้ อยากได้สารนี่แหละแต่ทีนี้สาวดําก็ได้รับปากกับท่านว่าจะยกให้แล้วก็ไม่ได้ยกซกทีก็สาเหตุก็ที่ว่ามันช่วงหน้าฝนพอดีค่ะนะคะรถแมคโครเข้าไม่ได้ตอนนี้ก็ทําแล้วทําเอารถแมคโครมาเกตมาทำาที่จะตั้งสารอะไรก็ถ่ายลงไปให้แฟนขับ็นแล้วนะคะ,คะสาวดาก็พูดให้แฟนขับฟังละเอียดค่ะ ตามที่นิสัยสาวธรรมจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะพูดอะไรต้องพูดละเอียดท่านจะได้เข้าใจโดยที่ไม่ต้องคล้องคาใจนะคะก็มันเป็นอย่างนั้นละค่ะนะคะทีนี้ก็ทีนี้พอบางท่านก็ก็แล้วแต่ปัจจัยท่านค่ะยี่สิบสามสิบบาทหลายคนมันก็รวมกันได้แหละเป็นเป็นพัน 1, 000, เป็นหมื่นนะคะทีนี้ศาลก็ตามต้องทําแบบเดิมแต่อาจจะ อ,อาจจะดูดีกว่าเดิมสวยกว่าเดิมก,มก็ยิ่งดีละค่ะเพราะท่านก็ตั้งใจไว้แล้วบอกแล้วว่าจะให้โชคให้ลาบนะคะท่านก็บอกว่าทําได้ทำ,ทำทำได้ทําให้ได้โชคหรือหรือทาได้ให้โชคเนี้ยกับที่ท่านมาบอกกตั้งแฟนคลับบางคนก็จําได้นะก็ยังคอมเมนต์มาเลยใช่พี่สาวดำผมติดตาม คลิปพี่สาวดำจำได้ทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอธิบายให้ใหแฟนกลับรุ่นใหม่ๆให้เอฟซีคนใหม่ๆที่เข้ามาติดตามสาวดำนะได้รับทราบความเป็นมาค่ะ,ะแน่นอนค่ะแลยท่านก็บอกให้โชคก่อนถึงจะให้คือท่านให้มามาหลายงวดแล้วแต่สาวดำเนี่ยผิดเองค่ะคือผิดโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งศาลให้ท่านตามที่ตกลงไว้ในความคิดของสาวดำก็กะว่าจะทำ มันหมดฝนเนี่ยแหละค่ะพอดีก็ได้ไปสร้างวัดธรรมนาคานะคะพอไปสร้างวัดธรรมนาคาศาลตรงนี้สาวดาก็ไม่ได้ทําเลยค่ะแล้วท่านก็เลยปิดโชคค่ะเนี่ยสาวดาก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมตั้งสี่งวดแล้วเลขไม่เข้าปิดปิดโชคนะคะก็เพิ่งมารู้เอาตอนที่มารู้เอาตอนที่อาจารย์ฝันนะคะ ที่อาจารย์ท่านนอนอยู่ที่ที่สวนธรรมเนี่ยแล้วก็แม่ย่าไพรีท่านบอกแล้วก็พ่อปู่ท่านบอกนะคะรวมทั้งพ่อปูน่นาชินนะคะพ่อปู่ปู่พหตราชวงศ์ค่ะคือท่านถึงได้เปิดเผยความจริงว่าสาวดําได้ผิดอะไรผิดสัจจะอะไรไปตั้งสัจจะอะไรกับปู่องค์อัจย่าดอกไม้เอาไว้นั่นละคะสาวดํา พออาจารย์ฝันแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะท่านก็เลยปิดโชคปิดโชคสาวดําปิดก่อนพระอาจารย์พระหลานพระน้องจะมาที่สวนทาสาวดํานะคะคือปิดก่อนนั้นก็คืองวดหนึ่งงวดที่สองที่พระน้องกับพระหลานมาลงทาตรงนั้นอะตรงปู่องค์อาจยาดดอกไม้นั่นที่ว่าให้สี่แปดท่านจำได้ไหมคะท่านบังไว้เพราะว่าลวเลขก็ออกสามแปดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสาวดาเล่าละเอียดนี่ก็คงเข้าใจแล้วนะคะทีนี้สาวดาก็ยังงงว่าปกติพาน้องพระหลานพาน่อ,พนอ,พนอ,พอปู่สามแปดไปลงทำที่ไหนก็จะได้ไม่เข้าสองตัวบนก็เข้า2ตัวล่างบางครั้งเข้าถึง3ตัวก็มีทําไมสี่งวดน,นี้ไม่เข้าก็สาวดาก็ได้แต่เอะใจแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองทําผิดอะไรนะคะก็จนวันแล้ววันเล่าท่านถึงเด้อ บอกมาไอการจุดทูปขอกมาลาโทษก็ใช่ค่ะแต่เรายังทําไม่ถูกต้องก็คือยังไม่ได้สารให้ท่านนี่เป็นที่มาของการที่จะต้องรีบตั้งสารให้เสร็จก่อนงวดนี้ค่ะคือก่อนงวดนี้นะคะไม่เกินไม่เกิน25คือสารจะต้องเสร็จเพราะว่าพระน้องกับพระหลานนะคะคือท่านก็จะมาลงทำท่านบอกว่าให้ทําสาลใี่ท่านเสร็จแล้วให้ท่านจะให้โชคสามตัวรวมทั้งแม่ย่าไพรีนะคะที่ท่านบอก และสาวดำก็จะเดินทางไปวันที่22ตามที่ตกลงกับแม่ย่าไพรีไว้นะคะแล้วก็ทางสารทางนี้ก็สั่งของไปไว้ให้ช่างหมดแล้วนะคะช่งางก็ข,ข,ขุดลุมทำอะไรแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เขาถึงจะค้นเครื่องไม้เครื่องมือมาทำเขาบอกว่าไม่เกิน3วันเพราะว่าสาวดำใช้เป,เป็นโครงเหล็กหมดเลยค่ะนะคะ ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กมุงสันไทยเทปูนแล้วก็ทําเป็นชั้นนะคะชั้นสูงๆชั้นแรกก็คือจะเป็นรูปปั้นผู่องค์อาจญาดอกไม้ชั้นที่สองก็จะเป็นบางดอกไม้ทูบเทียนนะคะแล้วก็บริวารของท่านก็จะเป็นช้างเป็นนางลำเป็นอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ่ะแล้วก็ชั้นที่สามก็จะเป็นชั้นที่วางของสําหรับมาเส้นไหว้ท่านนะคะสาวดําก็ออกแบบมาแบบนี้ นะคะ,ะตามเกตนาอของของสาวดำที่ทำให้ทำสาวดำกับ f อนะคะแล้วสาวดำก็จะขึ้นให้เขาเขียนป้ายว่าสารปู่องค์อาจด่าดอกไม้ก็จะบอกว่าสร้างสาวดำเอฟซสร้างสารให้กับหรือจะเขียนว่าอาสมหรือสารก็ต้องเป็นสารเนาะ ถ้าว่าเป็นชื้นสารก็ได้เนาะเอาสารดีกว่าะค,ะค่ะค่ะเสาดำพร้อมเอฟซีสร้างสารทบทให้ปู่องค์อาจหญ้าดอกไม้แล้วก็มาให้ปูเกี้ยงด้วยนะคะทีนี้แม่ย,ย่้าพรีท่านยังไม่รับปากว่าจะมาแต่ท่านบอกว่าตอนนี้ท่านจำสินอยู่ที่โน่นนะคะก็ก็คงจะประมาณท่านท่านบอกว่าปีหนึ่ง ก็สิ้นปีแล้วสาวดำก็จะได้ขออ,อนุญาตท่านถามท่านอีกนะคะว่ายก,ยกสารให้แม่ย่าภัยรีที่นี่ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีสาวดำไม่ได้ไปที่ศรีสะเกดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ท่านก็บอกว่าตอนนี้ท่านํำสินอยู่แล้วที่ท่านมาหาพระอาจารย์แป๊บเดียวนัน้นก็คือท่านเป็นห่วงแล้วก็มาบอกความจริงนะคะว่าทำไม เลขกถึงไม่เข้าเพราะโดนปิดท่านปิดโชคปิดโชคปิดลาบสาวดําก็ไม่เคยเลยนะ,ะที่จะไม่ถูกหวยนะคะด c ซีของสาวดําก็ไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่ามันก็จะมีอะไรปิดอยู่อย่างนี้ล่ะคะ่ะ mm. ก็เลยเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียดนะคะ mm. อย่าเพิ่งบน่นอย่าเพิ่งว่าสาวดําพูดมากอันนี้เฉพาะคนที่ต้องการรับรู้เรื่องความเป็นมาของสารปู่องค์อาจย่าดอกไม้และปู่เกี้ยงและ ความเป็นมาของสาวดำนะคะแล้วก็ความเป็นมาของพระน้องกับพระหลานนะคะสำหรับคนที่ติดตามสาวดำด้วยความจริงใจอยากจะรู้เรื่องราวด้วยความจริงใจว่าไปยังไงมายังไงอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็ก็คงจะได้ฟังกันละเอียดทุกทุกคลิปไปแหละเนาะค่ะก็ขอให้ทุกทกท่านได้รับทราบตามนี้นะคะค่ะแล้วเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ซึ่งอา,อาจารย์นะคะท่านก็ ได้ลงทำนะคะคือคือท่านไม่ได้ตั้งใจลงทำนะคะคือว่าหลายๆท่านก็ถามมาว่าทําไมให้ปู่ปู่ลงลงทำเพราะว่าปู่สุบุรีเป็นห่วงปู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะขอทําความเข้าใจนิดนึงคือสาวดําไม่มีสิทธิท์ที่จะไปบอกพระอาจารย์หรือบอกอาจารย์พ่อปู่สามแปดแปดหรือพระหลานนี่ให้ไปลงทำที่ไหนเราไม่มีสิทธิ์นะคะเป็นเป็นการ ที่ท่านไปตรงไหนตรงไหนนั้นก็ล้วดแล้วแต่ล,แล้ว,ลวดแล้วแต่พ่อปู่ศีสุดโทนะคะและพ่อปู่หรือศีร้อยแปดองค์มลมครูพ่อปู่หญ่ทุกๆพระองค์ที่ท่านอาบอกให้ไปตรงไหนตรงไหนพระน้องพระหลานหรือพระอาจารย์หรืออาจารย์ที่ท่านอยู่ในผ้าขาวเนี่ยท่านก็ต้องไปตามที่พ่อปู่แม่ย่าท่านบอกให้ไปท่านสั่งให้ไปนะคะไม่ใช่สาวดําไปสั่ง ปู่ว่าให้ไปลงทําตรงนี้ให้ไปขอหวยตรงนั้นไม่ใช่นะคะค่ะคือหลายๆท่านก็คอมเมนต์มานะคะก็เลยทําความเข้าใจนะคะคือสาวดําก็ก็เป็นลูกศิษย์ท่านเป็นลูกหลานของท่านก็ไม่มีสิทธิ์ไปบอกแล้วเราแล้วสาวดาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าตรงไหนมีพ่อปู่แม่ย่าตรงไหนมีภูมิที่ท่านให้ไปเอาเลขเอาหวยเอาเบอร์นะ่ะสาวดําไม่รู้หรอกค่ะก็ไปตามที่ท่านบอกนั่นแหละค่ะโอเคเนาะเข้าใจกันแล้วเนาะ เอ่อเอฟซีของสาวดาที่น่ารักทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดําที่ลงไปนะคะในการให้กําลังแรงใจซึ่งกันและกันค่ะสาวดําก็จะได้มีกําลังใจไม่ว่าจะทําสูตรหวยฮานอยหรือทําสูตรหวยใหญ่นะคะ,ะคนที่ทําสูตรได้มันก็ไม่ใช่ทําง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นนะคะก็คํานวณออกมาแต่และ แต่ละงวดก็ต้องการให้ถูกทั้งนั้นล่ะค่ะมันก็จะมีถูกบ้างผิดบ้างทุกๆอาจารย์ล่ะค่ะทุกๆคนที่ทําสูตรหวยเป็นะนะคะก็เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคนที่ชอบเสียงโชคเสียงลาบเราชอบซื้อเราชอบเสียงเราก็ถึงได้มาอยู่ในในช่องหวย เพราะฉะนั้นก็ให้กําลังใจซึ่งกันและกันบางท่านพอไม่ถูกงวดหนึ่งสองงวดก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะถ้าท่านคิดอย่างนั้นแล้วท่านจะไม่มีโอกาสได้โชคได้ลาบเลยนะคะค่ะก็ขอบอกทุกทุกท่านแล้วเมื่อคือนนี้นะคะอาจารย์ท่านก็มีพ่อปู่พ่อปู่มาลงล่างนะคะคือคือคือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็น f c หรือสาวดำนี่ก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้หรอกค่ะเราอยากจะให้อ่า พ่อปู่แม่ย่าที่ไหนไหนมามาเข้าลงมาลงตัวเรานี่นเราก็ทําไม่ได้นะคะถ้าไม่มีบุญวาสนานะคะต้องมีบารมีค่ะต้องมีบุญวาสนาต้องมีบุญบารมีมาตั้งแต่หลายภพหลายชาติตั้งแต่อดีตชาติคือติดตัวมาตั้งแต่วันเกิดโน่นนะคะคนที่มีคนที่รู้แจ้งเห็นจริงมีหูทิพตาทิพเรียกว่าหูทิพตาทิพคือเป็นกายละเอียดเป็นเป็นจิตละเอียดนะคะสติละเอียดนะคะนะคะก็เมื่อคือนนี้ ก็มีพ่อปู่ญาพ่อปู่นะคะญาพ่อปู่พุทธชงนะคะกับแม่ย่าไพแก้วแม่ย่าไพรแก้วไพรแก้วนะคะ,ะไม่ใช่ไพเนาะแม่ย่าไพรแก้วพ่อปู่พุทธชงค่ะที่ท่านมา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 ,มา,ม,า,ม,า,ม,ามาประทับร่างของอาจารย์เมื่อคืนนี้ค่ะแล้วก็บาบอกตัวเลขค่ะแล้วสาวดำก็เลยบอกว่าให้อาจารย์เขียน เขียนเขียนเขียนให้เขียนให้สาวดำนะคะเพราะว่าสาวดำจะได้จะได้เอาให้แฟนกลับดูนะคะทีนี้อาจารย์ทานก็เขียนให้แล้วนะคะท่านเขียนให้แล้วค่ะอันนี้ก็เป็นเป็นคลิปที่ได้มาสดๆร้อนๆนะคะท่านเขียนให้ก็จะเป็น779ดเจด้าเลขบนค่ะเจ็ดเจด้าเลขบนเลขล่าง79้าท่านผู้ชมเลขล่าง 79, เนะ็ดเก้าเอ้าท่านให้บนเจ็ดเจ็ดเก้าเลขล่างก็เจ็ดเก้านะคะเอา้าท่านให้แบบนี้แล้วกัซึ่งปู่พุชงกับยญ้าไผ่อ่ายญ้าย่าไผ่าาแก้วยญ้าไผ่แก้วนะคะยญ้าไผ่แก้วกับพ่อยาเาพ่อปู่พุชงนะคะเสาดําก็ก็ไม่ได้รู้จักท่านเหมือนกันนะคะเพราะท่านเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะเสาดําก็จะเอาให้ท่านดูนะคะซึ่งอาจารย์ท่านเขียนให้ะคะ่ะ นะคะคท่านเนะเาะแฟนกลับดูนะคะจะได้เห็นด้วยกันเนาะเนี่ยค่ะท่านนี่คือเลขของป้อปู่ป้อปู่พุทธชงค่ะ,ป,ะป้อปู่พุทธชงนะคะแม่แม่ย่าไพ่ไพ่แก้วนะคะเนี่ยให้เจ็ดเจ็ดเก้านะคะแล้วก็ให้เลขล่างเจ็ดเก้าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะเห็นนะคะเอาแคบไว้นะคะแฟนกลับแคบไว้ค่ะเนี่ยนะคะส,สาวสาวดำขับรถนั่งในรถนั่นนี่ค่ะเดี๋ยวเนาะขอให้ท่านโชคดีนะคะนี่ของ ญาพ้าปู่พุทชงนะคะหญ้าภัยแก้วท่านอยู่สองตายายอยู่ที่ศารพระภูมิค่ะอยู่ที่สารพระภูม,ทรรภมิท่านมาหาท่านมาหา,าพระอาจารย์ค่ะไว้ท่านโชคดีนะคะ